วันนี้จะมีเล่นปลาไหลหนูตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้นมากเลยเหรอ หืม สั่นปะ
คุณคือคุณอย่าไปเชื่อผมนะผมผมอธิบายได้เพื่อนเพื่อนคุณ
อย่าเชื่อผมนะคุณอย่าไปเชื่อผมนะ เออเห็นไหมผมไม่เชื่อเลยประโยคนั้น มันเลิกลากคุณอย่าเชื่อผมนะ เลิกลากไง
ฉันเข้าวัดทำบุญบ่อยเขาบอกกันว่าปล่อยปลาไหลแล้วชีวิตจะไหลลื่นและดีขึ้นมากๆเลย
นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ก็ปลาไหลไงคะ ปลาไหลอย่างคุณเนี่ย ฉันปล่อยไปชีวิตคงดีขึ้นมากๆเลยแหละ
เอาเข้าได้
ระวังระวัง
เดี๋ยวเข้าหัว
อยู่นี่อยู่แค่นี้ ยืดตัวยืดตัวไว้เออ action
คุณมาช่วยก่อน
ตัดใจยังใส่โอเค
เอาพี่สาเร็วไปไหนพี่สามาจับเร็ว ไปจับเร็ว ไหนพี่สาพี่สากลัวปลาไหลเหรอ
มันเหมือนงู
นัชชา
อ๋อพี่สากลัวงู
พี่นัชชาจับ
นัชชาไปจับเร็ว
พี่สาจับได้เหรอ
พี่อันเอากระมังมาหน่อย
หัวเราะทำไมใส่กระป๋อง
ใส่น้ำยัง
พี่ปลา พี่อันพี่อัน
นี่คือเรื่องกองแล้วใช่ไหมคะ
จ๋า พี่อัน
นัชชาหนูช่วยปะเนี่ย
แล้วเขาตายนะ
เดี๋ยวแล้วเนทยืนนิ่งเลยมาเร็วเนทน่ะ
นัชชา มันติด
ไม่กลัวแต่เนี่ยไม่เอาดีกว่า
อ่ะ เอาเร็วๆนะคะ
ไปตามแบงค์เลยเหรอป่ะแบงค์
พี่แบงค์เก็บไปหน่อย
อ่ะหนูเอาเอาน้ำมาอีก
เดี๋ยวเขาตายนะ
หนูไม่ต้องใช้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาพี่แบงค์เก็บพี่แบงค์เนี่ยเอา
หนูไม่ต้องใช้กระดาษทิชชู่
หนู
ไม่เป็นไร
นัชชามาลูก
พอเขาแล้วมั้ง
ถ้าจะหา
ตัวไหน
หมอนไม่เลอะนี่หมอนไม่เลอะก่อนไปก่อน
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละนะคะ เออนั่นแหละนั่นแหละ
นัชชาพี่เข้าหาพี่อู๋นัชชา
ไอพี่สา
นี่
พี่สา
นี่ลูกนะพี่สาพี่เข้ามาเร็วเข้ามากับแม่ด้วย ไอพี่อู๋ไปเลยคนพี่อู๋
พี่ไม่กลัวพี่ไม่กลัว
มันเหมือนงูอ่ะดูขาลูก
พี่สากลัวมากเลยพี่สาฮะ
เดี๋ยวก็จะเอาไม้ตีลูกเลยเหรอ
เออ
ชาเชื่อเออ
อันนั้นชาเหมือนจะกล้าแต่มันก็กลัวนะเหมือนจะกล้าแต่มันก็กลัว
คือมันลื่นๆนะเข้าใจแบบแบบ
แต่ว่าพอมันอยู่บนบกแล้วมันเหนียว
เหนียว
ไม่แล้วเขาก็จะหมดเมื่อเขาก็จะตายนะ
ตอนตอนอยู่บนบกแล้วอ่ะเหนียวเลยเหนียวแบบว่าเขาไอ้นี่ไม่ได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวเมื่อกี้พี่ชายช่วยเก็บอะไรเนี่ยแล้วเนสเนี่ยเนสไม่ไม่มาเลย
อยู่ไหนก็ไม่รู้
เนสเนี่ยฮะ
เนสหายไปเลย
ไม่กลัวแต่ว่าไม่เอาดีกว่า
เนททำไม่รู้ไม่ชี้แล้วเดินทำไปเก็บนู่นเก็บนี่อ่ะเออ
นัชชาจับแล้วเลยเนี่ย
มีการหัวเราะ
มันยังไม่มันยังเด็กอยู่ไงเหมือนน้องพีมอะตอนเล็กก็ไม่กลัวจิ้งจกพอโตขึ้นเดี๋ยวมันจะมันจะมีประสบการณ์มันจะกลัวเอง
ใช่น้องพิมมันโตมันกลัวจิ้งจก
ใช่ตอนเล็กยังซื้อจิ้งจกมาเล่นอยู่เลยจิ้งจกยางจริงๆเออ
แต่ตอนนี้คือไม่ได้เลย
เขาโดนเพื่อนแกล้งไง
อ๋อ
เขาเคยโดนเพื่อนแกล้งก็เลยจำฝังใจ
คือแม้แต่จิ้งจกยางก็ไม่ได้เหรอ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ตายรู้ไหมว่า มันจิ้งจกมันอยู่ที่บ้านนู้นอ่ะมันอยู่ตรงบันไดบันไดที่จะลงมามันไม่ยอมลงเลยมันร้องไห้แบบ จะเป็นจะตายให้ได้เลยอ่ะ
คือปีนกับงูนี่
นัชชาหนูงอนแม่เหรอลูกไหนมาคุยซิลูกมาแล้วงอนแม่เรื่องอะไรบอกกันเร็วมา อืมนัชชาเร็ว งอนแม่จ๋าเรื่องอะไรบอกกันเร็ว
แม่ไม่ได้ตั้งใจก็หนูไปแกล้งแม่
หนูแกล้งแม่แม่ แม่ก็เลยตีหนู แล้วตีด้วยไม้กวาดด้วยนะ <laughs> ไม้ถูพื้น นี่ แล้ว งอนทำไม
พี่โชคกล้าจับไหมถามพี่โชคสิ
เร็วนัชชาเร็วหันมาเร็ว
เดี๋ยวเร็วหันมา
นี่ลูกไม่ไม่กล้าจับเลยเป็นไงมันเป็นไงฮะมันนุ่มหรือมันแข็งบอกหน่อยเร็วลูก เดี๋ยวบอกบอกนี่บอกให้เพื่อนๆดูหน่อยเร็วมันเป็นไงครับปลาไหลมันลื่นไหมหรือมันเหนียว เร็ว งอนใหญ่เลยนะจ๊ะ งอน เดี๋ยวให้หนึ่งร้อยเอาไหม ถ้างอนไม่หันมาอดได้หนึ่งร้อยนะนะชา หืม ไม่เอาหนึ่งร้อยนะ หายงอนแล้วนะชาไหนตกลงงอนเรื่องอะไรไหนบอกสิลูก
ก็แม่
เอาวางโทรศัพท์ก่อน
ทุกวันเลย
แม่ตีอยู่ทุกวันเลยเหรอ ใช่ไหมถูกพื้นตีด้วยใช่ไหมโหยโหดมากเลย
แม่ก็ใช้ไม้แขวนเชือกตีหนูแม่ใช้ไม้ขนไก่ตีมือหนูด้วย
จริงเหรอ
จริง
โอ้
แล้วแม่ก็ใช้เอิ่มไม้กวาดตีหลังหนู
อ่า
แม่ด้วยนะ
นี่
คนด่าแม่ทั่วโลกใช่ไหม
เดี๋ยวแล้วหนูว่าไปแกล้งแม่หรือเปล่า หนูเอาปลาไหลไปแหย่แม่ใช่ไหมเพราะรู้ว่าแม่กลัวใช่ไหม ฮะ
ก็เวลาที่หนูกลัวแม่ก็แหย่
อ้าว <laughs> หนูกลัวอะไรแล้วแม่แหย่หนู
ตอนเด็กๆหนูกลัวซันตาคลอสแม่ให้หนูกลัวตอนหนูนอน
อ๋อตอนนี้หนูกลัวซันตาคลอสใช่ไหม อ่าแล้วแต่เล่าให้ฟังนี่ตรงปลาไหลเป็นไงลูก
กลัวอะไรมันก็ยาวๆคล้ายๆปิง
แล้วหนูจับแล้วเป็นไงลื่นไหมคะ
มันเหนียวมากเลย
เหนียวมากเลยเหรอ
ใช่เป็นไง
อืม แล้วหนูไม่อีเหรอไม่ขยะแขยงเหรอ
ไม่ขยะแขยงเลย
เหรอ
ใช่
อืมโอเคบ๊ายบาย
เก่งมากอ่ะ